ธีกับคนที่เขายึดติดกับ อย่างท่านจิกงเจ้าแม่กวนอิมก็นี่ก็คือสาวกของ พระศาสดาเหมือนกันใช่ไหมคะเขานับถือ
ไม่ใช่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักเจ้าแม่กวนอิมไม่เคยบัญญัติ
ไม่ใช่เราเราสมเด็จพระจันโตหรือว่าที่คนยึดถือแนวมาว่าอ่านี่หรือไม่หลวงปู่ทวดอะไรเงี้ยค่ะ
หืม เอาสาวกแล้วทำตรงตามพระเจ้าหรือเปล่า
ที่ว่า
นะ
ถือว่าไม่ตรงอะค่ะ คือคือ
เอาตรงไม่ตรงอ่ะ
คือจะมีวิธีมีวิธียังไงกับคนที่เขานับถือแบบมาตั้งนานตั้งแต่ชั่ว
ถ้าไม่ตรงก็ไม่ ฮะ ก็ต้องให้เขามานับถือศาสดามากกว่า
ตั้งนานมาแล้ว
เวลาเขานับถือนั่นน่ะเขานับเขาพุทธังสรณังคัจฉามิไหมล่ะ
จะจะมี ค่ะ
หรือว่าสมเด็จโตสรณังคัจฉามิ ใช่ไหม
ก็มันก็คือคือความ
ตกลงแล้วยังไงสมเด็จโตเป็นศาสดาหรือเปล่า
อืมก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่เป็นลูกศิษย์ผู้เจ้าป่ะ เป็นลูกศิษย์ก็ต้องทำตามผู้เจ้านะ ใช่ไหม
แต่แต่คนที่เขาอ่านับถือกันมานานอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ ก็เรื่องของเขาที่มันไม่ได้เกี่ยวอันนี้นานกว่านานนะเขากี่ร้อยปี
เราเราจะมีวิธียังไงล่ะฮะคือ
หลักฐานตรงนี้สองพันกว่าปีนะ
ค่ะจะมีวิธียังไงที่จะพูดอ่าโน้มน้าวจิตใจกับคนที่เขาแบบอย่างเงี้ยเป็นยังไง
อือฮึ เอาคำศาสดาไปให้เขาฟัง โยมต้องคล่องแคล่วในคำศาสดาคำของตถาคต ถ้าโยมไม่คล่องในคำตถาคตโยมจะเอาอะไรไปโต้กับเขา เขาบอกอ่ะ สมเด็จโตนี่ก็ยังทำน้ำมนต์เลยอ่ะ นะ โยมก็ต้องบอกว่าแล้วใครเป็นศาสดาในธรรมวินัยนี้ล่ะ นะ ท่านมาสู่ธรรมวินัยนี้หรือใครมาสู่ธรรมวินัยนี้ธรรมวินัยนี้ใครเป็นคนบัญญัติใครเป็นคนบอกใครเป็นคนแสดง ใช่ไหม ใช่ป่ะ ภิกขุที่มาคราวหลังเนี่ย ใช้บาตรใช้จีวรเนี่ยทำตามใครอ่ะ ใช่ไหม เขาไม่ได้ทำตามพระเจ้าเหรอพระเจ้าบัญญัติภิกขุมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายพูดมา สองพัน กว่าปีแล้ว ใช่ไหม อ่าเกจิพวกนี้อายุกี่ร้อยปี อันนี้ สองพัน กว่าปีนะหลักฐานพวกนี้ และหลักฐานยังอยู่เลยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง พวกนี้ก็เกิดไม่ทันรอหนึ่งทั้งนั้นน่ะใช่ไหมมีใครเกิดทันรอหนึ่งมั่ง ไม่มีใช่ไหม อ่า บาตรจีวรก็รู้กันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้ว ดังนั้นถ้าโยมไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยโยมจะไม่ทราบนะว่าศาสนาพุทธเป็นมายังไง นะ รอหนึ่งเอามาจากลาวรามันลาวรามันเอามาจากพระเจ้าโศกมหาราช สองร้อยปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน เก่าสุดแล้วหลักฐานที่มีในโลก ศาสนาพุทธเนี่ยใช้หลักฐานทางโลกเพราะว่าเป็นคำสอนออกจากปากมนุษย์ พระเจ้าเป็นลูกกษัตริย์ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนนะไม่ได้ออกมาจากลอยมาจากเทวดาจากสวรรค์ไม่ใช่นะ มนุษย์เป็นๆนี่แหละพูดคำสอนสาวกทรงจำนะแล้วถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นลูกศิษย์ต้องอยู่กับอาจารย์อย่างน้อยสิบปีเพื่อทรงจำคำของตถาคตนะแล้วก็ถ่ายทอดกันออกไปออกไปนี่เป็นพระวินัยหมดเข้าใจไหม ศาสนาถึงอยู่มาได้ อยู่มาได้ด้วยการถ่ายทอดคำบอกคำสอนรุ่นต่อรุ่น ซึ่งเป็นเหตุแห่งความเจริญและความตั้งมั่นของพระสัทธรรมในข้อที่สามในสี่ข้อ ข้อแรกคือบทพยัญชนะต้องถูกความหมายถูกอธิบายต้องมาถูกใช่ไหมมีนัยยะอันถูกต้อง ข้อที่สองภิกขุต้องเป็นผู้ว่าง่ายอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนด้วยความเคารพหนักแน่น ข้อที่สามภิกขุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลาย เพื่อไม่ขาดเป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป อาตมาต้องมาถ่ายทอดคำตถาคตให้พวกโยมได้ยินได้ฟังและทรงจำเอาไว้แล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกหลานต่อไปศาสนาตั้งมั่นอยู่ได้ไม่งั้นคำสอนจะเพี้ยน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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งญี่ปุ่นก็ ภิกขุก็มีครอบครัวได้เขาก็บอกเขาก็พูดเหมือนกันตกลงแล้วโยมจะเอาอะไรมาเป็นตัววัดว่าในศาสนาพุทธเนี่ยอะไรคือความถูกต้อง ใช่ไหม โยมจะเอามาตรฐานอะไร มาตรฐานผู้เจ้าวางไว้แล้วคือ คำของตถาคต ใครในศาสนาพุทธจะพูดยังไงก็ตามผู้เจ้าบอกอย่ารับรองอย่าคัดค้านจำให้ดีนะเขาพูดอะไร แล้วเอามาเทียบเคียงในหลักธรรมหลักวินัยของตถาคตซะก่อน เข้าใจไหม หลักธรรมหลักวินัยตถาคตยังอยู่ยังไม่ได้หายไปไหน อย่าเพิ่งคิดว่าหายไปไหนนะบารมีพระศาสดากษัตริย์แต่ละยุคแต่ละยุค นะรักษาเอาไว้หมดเลย รอหนึ่งพอหลักฐานทางพุทธศาสนาในประเทศหมดยืมจากลาวรามันนิมนต์พระมาสองร้อยรูปนั่งลอกใหม่หมดเลยใช้เวลาห้าเดือน หลักฐานนี้มาถึงรอห้านะ รอหนึ่งพระในยุครอหนึ่งเขียนเป็นอักษรขอมรอห้าขอแปลกลับมาเป็นอักษรสยามใช้เวลาห้าปี นะ เสร็จแล้วมาถึงยุครอแปดรอแปดขอกลับมาเป็นภาษาไทยปัจจุบันให้คนอ่านรู้เรื่องพลึบออกมา เสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเท่ากับว่าเสร็จเมื่อห้าสิบเจ็ดปีที่ผ่านมานี่เอง ภาษาไทยที่เป็นคำของตถาคตเนี่ยใช่ไหมอ่า มันก็เลยยังไม่แผ่ไปทั้งหกสิบล้านคนไง ใช่ไหม ต่อให้โยมเป็นรัฐบาลเนี่ยแจกไปทุกบ้านทั่วประเทศ มันก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างใช่ไหมอืมบางคนก็มีอินทรีย์แก่กล้าก็อ่านคนอินทรีย์อ่อนก็ไม่ค่อยอ่าน รอห้าเนี่ยสละเงินตัวเอง สองพัน ช่างทำแจกไปทุกวัดเนี่ย พยายามขับเคลื่อนคำพระศาสดาเห็นนะ อ่าแจกไปสองร้อยหกสิบแห่งทั่วโลกพรึบเห็นนะ สละเงินตัวเองสร้างพระธรรมไม่ใช่สร้างพระพุทธรูป พระพุทธรูปไม่มีอานิสงส์ที่พระเจ้าบอกเอาไว้ไม่เคยบอกไม่เคยบัญญัติเข้าใจไหม เรามันสร้างไปผิดเรื่องไง ถ้าเราไม่มีการบัญญัติผิดเพี้ยนเนี่ยไม่มีการไปแต่งเติม คงบัญญัติเดิมว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่ตถาคตบัญญัติแล้วแสดงแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา เราก็จะมีพระธรรมเต็มประเทศเลยเพราะทุกคนอยากสร้างสร้างตัวแทนศาสดาเราก็จะสร้างแต่พระธรรมคือคำที่ออกจากปากตถาคตเราจะมีแต่พระคัมภีร์ไงใช่ไหมเนื้อหาในคัมภีร์นั้นก็ต้องเป็นคัมภีร์เป็นเนื้อหาที่ออกจากปากศาสดาไม่ใช่ออกจากปากของสาวกคนอื่นใช่ไหม ถึงจะออกจากปากสาวกสาวกก็พูดจากคำการทรงจำคำตถาคตมาพูดนั่นเอง เข้าใจไหม นี่หลักการตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลเขาทำอย่างนี้ ภารัทวาชะอย่างเนี้ย กษัตริย์มาถาม นะถามคำถามปุ๊บเขาจะบอกเลยตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ ถามคำถามที่สองตถาคตว่าอย่างนี้คำถามที่สามตถาคตว่าอย่างนี้ ไม่เคยออกความเห็นตัวเองเลย ภิกขุในธรรมวินัยพูดแต่คำตถาคตเพราะพระเจ้าเลิศที่สุดแล้ว นะ คำสอนบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงไม่มีข้อผิดไม่มีข้อตำหนิ ถ่ายทอดคำตถาคตออกไปไม่มีข้อผิดเลย ถึงโยมยังไม่ได้มรรคได้ผลแต่โยมถ่ายทอดไม่ผิดคนฟังไปแล้ว ก็สบายใจ นะ ภิกขุรูปนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่แต่ถ่ายทอดไม่ผิดไม่เสียหายนะ แต่ถึงจะเป็นอรหันต์ผู้เลิศทางปัญญาถ้าถ่ายทอดคำตัวเองพัวเรียบร้อยเหมือนกัน นะ เพราะผู้เจ้าบอกเลยถึงเธอจะเป็นอรหันต์ผู้ปัญญาวิมุตติเธอก็เป็นแค่ผู้เดินตาม เรียกว่าเป็นมัคคานุคาเธอไม่ใช่เป็นมัคคโกวิโทคือฉลาดในมรรคนะตถาคตผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นมัคคโกวิโทฉลาดในมรรค พระสูตรพวกนี้โยมไม่เคยเจอ ก็เลยไปเอาคำสาวกมาเทียบชั้นคำตถาคตไม่ใช่นะ ผู้เจ้าปฏิเสธบอกไม่ใช่นะสาวกคือสาวกผู้เดินตามตถาคตคือคนบัญญัติ คำว่าสาวกโยมต้องเข้าใจคำบาลีตัวนี้ว่าแปลว่าผู้ฟังคำสอนหรือผู้ฟังคำบัญญัติ นะโยมเป็นสาวกคือ ผมเป็นผู้ฟังคำบัญญัติครับจะขอบัญญัติหน่อยได้ไหม ไม่ใช่หน้าที่นะ <laughs> ใช่ไหมตอนนี้เรามาทำผิดหน้าที่กันเนี่ย มันก็เลยยุ่งกันนะอ่า และถ้าโยมยอมสาวกหนึ่งคนได้แล้วคนที่สองอ่ะจบที่ใครดีอ่ะ จบแค่หลวงปู่เราหรือเปล่า จบแค่หลวงอาหลวงพ่อเราไหม ไม่จบอ่ะคนนี้ก็มีหลวงพ่ออีกคนนะเอาก็บัญญัติได้บัญญัติบัญญัติเต็มเลย มันเลยแตกเป็นสายเป็นนิกายกันทุกวันนี้เข้าใจว่าเนี่ย ความแตกแยกในศาสนาพุทธเกิดเพราะเหตุว่าไม่ใช้คำของตถาคต หลักแค่นี้เองผู้เจ้าเนี่ย รู้ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะ บัญญัติบอกมาเลยว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจะมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต ไม่น่าเชื่อนะถ้าเราเป็นภิกขุในครั้งพุทธกาลผู้เจ้าพูดทำไม คนมาหาผู้เจ้าจะไม่สนใจคำผู้เจ้าตลกแล้ว นะอ่า แต่มีแล้วนะ ทุกวันนี้ก็มีเพราะเราห่างเหินผู้เจ้าเริ่มไกลผู้เจ้าเป็นแบบ อะไรที่ว่าโอ้โหแตะไม่ได้สูงเกินอู้อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับผู้เจ้านะมองเป็นทฤษฎีมองเป็นอะไรปฏิบัติไม่ได้นี่ มองคำสอนผู้เจ้าด้วยเหตุผลนานาประการก็คือไม่ไปศึกษาไม่ไปอ่านไม่ไปฟังคำพระศาสดานั่นเอง อย่างเนี้ย แล้วก็หันมาสนใจคำแต่งใหม่นี่พระเจ้ารู้ตั้งแต่ ครั้งพระองค์ยังมีชีวิตอยู่แล้ว ว่าภิกขุในอนาคตเนี่ยจะไม่สนใจคำตถาคตเนี่ยไม่น่าเชื่อ และมันก็เป็นอย่างนั้น โยมดูหนังสือธรรมะในประเทศไทยมีแต่หนังสือสาวกหมดเลยเห็นนะ ไม่มีหนังสือตถาคต ใช่ไหมโยมหาหนังสือที่เป็นคำสอนตถาคตเพียวๆได้ไหม ไม่มีความเห็นไม่มีคำแต่งใหม่เลย นะ แบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มี นะ อันเนี้ยหนังสือเนี่ยข้อมูลในเนี้ย สองพัน กว่าปีนะ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนะก๊อปปี้มาเลยนะมีใครทำมั่งไงโยม มันต้องเต็มประเทศหนังสือแบบนี้ต้องเต็มประเทศ ไม่ใช่หายากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรอย่างทุกวันนี้ใช่ป่ะ แล้วเจอแต่คำสาวกเบ่งบานทั่วไปหมดเลยอย่างนี้ <coughs> นี่คือความที่เราคลาดเคลื่อนไปทำให้ เวลาโยมคุยกันต้องถามเธอสายไหนฉันสายนี้เธอสายเธอทำยังไง งงไปหมดเลย แล้วพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติสายใช่ไหมพุทธเจ้าองค์เดียวกันนั้นคุยกันไม่ได้ใช่ไหม คุยเรื่องศาสนาแตกกันแหลกเลยใช่ไหมอ่ายังกับคุยเรื่องการเมืองเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เพราะเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแค่โยมเชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย ฟังอ่าน เผยแผ่แต่คำตถาคตปฏิบัติตามแต่คำตถาคตพุทธเจ้าพูดยังไงทำอย่างนั้นพูดยังไงทำอย่างนั้น ซื่อตรงกับพุทธเจ้าเนี่ยรับรองบรรลุธรรมได้แน่นอนแป๊บเดียวนะอ่าเหมือนในครั้งพุทธกาลเลยนะเข้าใจไหม